และต้องเป็นการเน้นย้ำนะครับว่าไทยเราโจมตีฐานที่มั่นทางทหารของกัมพูชาเท่านั้น นอกเหนือจากฐานที่มั่นแล้วเราก็ยังมีปฏิบัติการในการโจมตีแหล่งซ่องสุมด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอบายมุขครับ
ทำการยิงเช็คแนว มนตรีจะทำการยิงเช็คแนวบริเวณ
โอ้ เสียงก็จะมาถึงเรานะ
มนตรีจะทำการยิงเช็คแนวด้านล่างฝั่งทิศใต้แจ้งเพื่อเข้าใจการก็จะเป็นแบบ
เพจ Army Military Force โพสต์คลิปและข้อความระบุว่านักรบอาชาควบม้าเหล็กรถถังครับยิงทำลายบ่อนไก่ของทหารกัมพูชาที่ช่องอานม้าเพื่อเช็คแนวรบและพิกัดทางยุทธศาสตร์ไปในตัวปัจจุบันพื้นที่นี้เรายึดมาได้แล้วนะครับก็ต้องทำลายแหล่งอบายมุขที่กัมพูชาปลูกสร้างนั่นก็คือบ่อนไก่แหล่งมั่วสุมเป็นจุดนัดพบเซียนไก่ชนการยิงทำลายบ่อนไก่ซึ่งแปรสภาพมาเป็นฐานทัพกัมพูชาที่ช่องอานม้าด้วยลักษณะของอาคารที่หลังคามีแปดเหลี่ยมทหารไทยจึงเรียกอาคารหลังนี้ว่าบ่อนไก่ครับตั้งอยู่ทางใต้ของเนินหกเจ็ดเจ็ดในช่วงปะทะกันทหารกัมพูชาใช้เส้นทางนี้เดินเท้าขึ้นมาเพื่อโจมตีฝั่งไทยแต่กลับไปอ้างต่อคณะ เอ โอ ที ว่าไทยโจมตีกัมพูชาอย่างหนักแล้วพาคณะ เอ โอ ที ไปดูร่องรอยวิถีกระสุนที่ไทยยิงมา ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นแผนการจัดฉากของกัมพูชาทั้งนั้นเลยครับแต่กรรมติดจรวดจริงๆครับสุดท้ายแล้วเนี่ยแผ่นดินนี้ก็กลับมาเป็นของไทยรวมถึงอาคารแปดเหลี่ยมซึ่งเป็นบ่อนไก่ ไทยเราต้องทำลายครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ